โอเคครับผมวันนี้อยู่กับช่าง Cha korat นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาปรับนะครับ รอบนะครับ ปรับรอบเวฟ110นะครับ2021เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูก่อนนะครับ เผื่อใครเจอนะครับ เนี่ยครับ รอบเดินเบามันเบาเกินไปนะครับ มันเบาเกินไปนะครับ เราปรับตรงไหนนะครับปี2021นะครับโฉมใหม่ล่าสุดไฟหน้า LED รถ2020ที่อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมช่างพล อ๋อแต่ตัวใหม่อยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับ ตัว2020 2019อยู่ฝั่งขวานะครับตัว โฉม2021อยู่ฝั่งซ้ายนะครับเรือลิ้นเร่งตัวปรับเรือลิ้นตัวรอบเดินเบานะครับ มันก็จะมองยากนิดนึง หันฝั่งนี้หมดนะครับ นี่นะครับให้เราปรับนะครับ ดูผมหมุนนะ ไม่ต้องหมุนเยอะนะครับหมุน อย่างนี้มันเบาเกินไปนะครับเราปรับ นี่นิดเดียวเองนะครับเราก็นับ1ถึง10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับในใจก็ได้นะครับไม่ต้องนับแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ลองปรับอีกนิดนึงนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ แบบนี้นะครับถามว่า ถ้ามันไม่ได้จริงๆนะครับให้เราลองปรับเข้าไปสุดก่อนนะครับ ให้สุดเลยนะ ให้สุดเลยนะครับ พอสุดนะครับให้เราหมุนออกมานะครับสองรอบครึ่งนะครับให้เรามองดูจุดไหนก็ได้จุดหนึ่งนะครับให้เราจำไว้ เดี๋ยวผมมองตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราหมุนนะครับสองรอบครึ่งนะครับ เอาให้ถึงสองรอบครึ่งนะครับแล้วค่อยสตาร์ทเครื่องใหม่ หนึ่งรอบนะครับ สองรอบนะครับ พอสองรอบครึ่งนะครับลองมาสตาร์ทดูนะครับ อันนี้วิธีปรับนะครับเผื่อใคร รอบเดินเบามันแรงเกินไปนะครับหรือว่าเบาเกินไปเราปรับดู นี่นะครับพอปรับเสร็จเราก็ลองสตาร์ทเครื่อง อันนี้มันเบาเกินไปนะครับเราก็ลองมาปรับเพิ่มนิดนึงนะครับหรือว่าใครแรงก็ปรับหมุนเข้านะครับ อันนี้เบานะครับให้เราปรับขึ้นนะครับนิดเดียว ดูเส้นนะที่ผม นี่นะครับเส้นนี้นะครับ ปรับแค่นี้พอนะ เนี่ยนิดเดียวพอครับเราก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้าความถ้าเครื่องยังไม่เร่งนะครับให้เราปรับอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับนับถึง10นะครับแล้วก็ ถ้าไม่ได้ก็ปรับอีกนะครับ หรือว่าถ้ามันแรงเกินไปเราก็ปรับเข้านิดนึงนะครับแค่นี้เองนะครับเราก็รอฟังเสียงเครื่องนิดนึงนะครับอย่าพึ่ง แบบหมุนเร็วนะครับถ้าหมุนเร็วปุ๊บเครื่องมันจะคำนวณไม่ได้นะครับ มันต้องค่อยๆปรับ นี่อันนี้ก็ปกติแล้วนะครับ รอบ standard อยู่เท่าไหร่นะช่างพลรถเกียร์
1,400
1,400 บวกลบ
400บวกลบ100
100นะครับ ก็1,500ได้นะครับ1,300ได้ standard 1,400นะครับ รอบต่อนาทีนะครับ รอบเดินเบานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม